สวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศการปั่น จริงๆของเทคชิมโย Century ride Vol ที่สามสิบสามนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีนะครับ ผมนายแพทย์เฉวงลิขสิทธิ์นะครับ ในฐานะประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็ เป็นช่วงออกสตาร์ทออกจากเส้นสตาร์ทนะครับ ของกลุ่มร้อยกิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องอ่อยนะฮะอ่อย อ่อยให้ตายใจโดยการที่เป็นการปั่นเข้าเมือง เข้าตัวอำเภอสวนผึ้งนะครับ ก็เป็นการปั่นลงเนินตลอดนะฮะ ผมยังได้มีโอกาส ถ่ายทำวิดีโอได้นะครับ ตามจริงทริปนี้ผมไม่กล้า ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอแล้วเพราะว่ามัน ทางมันเมื่อวานที่ขับรถ survey ดูทางก็ โอ้ ค่อนข้างโหดเหมือนกัน เนินเยอะนะครับเนินสูงพอสมควร แต่ไม่อยากจะไปสูงมากเหมือนที่ผมเคยผ่านมาเช่นอีเหลอหรือว่า เช่นหนองใหญ่แต่ว่าเนินยาวแล้วก็ทางค่อนข้างคดเคี้ยว นะครับ แล้วก็มีเส้นทางที่ยังไม่ เสร็จนะฮะยังทำไม่เสร็จอาจจะต้อง อันตรายนิดหนึ่งเหมือนกันถ่ายทำวิดีโอซึ่งปกติแล้วก็จะไม่ทำกันนะฮะ แต่เนื่องจากว่าอยากให้สมาชิกผู้สนใจในการปั่นจักรยานได้เห็นสภาพสดๆของการปั่นจักรยานในทริปนะฮะ กิจกรรมการปั่นทริปปั่นกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ ตอนนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่สวนผึ้งราชบุรีของชิมโน Century ride Vol ที่สามสิบสามของ Probike ครั้งนี้ก็นับว่าเยอะนะฮะเกินสามร้อยคนนะครับ จนเซ็นเซอร์ตัว power tag ไม่พอใช้นะฮะ นะครับ ผมจึงได้รับเกียรตินะครับกับคุณประกาศสิทธิ์น้องชายไม่ไม่ติด power tag ครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นการออก rolling ออกมาจากเส้นปล่อยตัวร้อยกิโลนะฮะของกลุ่มร้อยกิโลนะครับ ที่หน้าปาก ประตูของสวนผึ้งภูผาผึ้งรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นทางลงเนินตลอด มันจะเป็นการอ่อยให้ตายใจนะครับ ผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู ให้ สมาชิกผู้ซึ่ง ไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศ ซ้ายนะฮะซ้ายนะฮะซ้ายด้านข้างนะครับซ้ายครับ บรรยากาศการปั่นกลุ่มนะครับ ก็ใหญ่นะฮะที่มีการดูแลอย่างดีนะครับ ของบริษัท Probike นะฮะผู้จัดกิจกรรมนี้นะฮะ ก็คือมี domestic นะครับ domestic คือทีมพี่เลี้ยงนะฮะ นะฮะเจนนะฮะที่ใส่เสื้อนะฮะที่ผม ที่ผมฉายดูนะฮะ ก็เป็นคนที่ดูแลความปลอดภัย วินัยในการปั่นแล้วก็บอกเส้นทางแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ เมื่อเกิด เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมานะ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่ม ยังในช่วงขาลงอยู่นะฮะ ยังอยู่ในช่วงขาลงอยู่ ตอนนี้ผมก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะฮะ เมื่อเห็นว่าไม่ปลอดภัยแล้วผมก็จะได้ นะครับ งดการถ่ายทำไปนะ ครั้งนี้ผมในฐานะ ประธานชมรมดงบันวัฒนบุรีนะฮะก็ได้พาสมาชิก ชมรมนะฮะจำนวนทั้งหมดสามสิบท่านนะฮะ รวมคุณประกาศสิทธิ์น้องชายด้วยที่มาจากกรุงเทพมหานครนะฮะ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แต่ว่ามีส่วนใหญ่ก็มีปั่นกลุ่ม ห้าสิบโลเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีผล กับคุณประกาศสิทธิ์แล้วก็ สมาชิกกลุ่มอีกคนหนึ่งที่ปั่นร้อยกิโลนะครับ อันนี้กลุ่มร้อยปั่นออกก่อนนะฮะ กลุ่มร้อยปั่นออกก่อนไปตัวก่อนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ยังเย็นอยู่นะยังมีลมเย็นๆพัดผ่านนะครับแต่ว่า เท่าที่ดู ระวังครับ คอสะพานครับคอสะพานครับ อ่าครับก็ต้องดูแลความเรียบร้อยนะครับตลอดเวลานะครับของการปั่นกลุ่มนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับผม ผมต้องขอจบการถ่ายทำวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ช็อตนี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะมีปัญหากับผู้ร่วมกระบวนการไปด้วยนะฮะ สวัสดีครับช็อตหน้าเจอกันใหม่ครับ